ศูนย์หัวใจโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง โชว์นวัตกรรมดูแลหัวใจ ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการดูแล รักษา โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหัวใจไม่เลือกวัยใครก็เป็นได้ คือเหตุผลสำคัญที่วันนี้คนไทยทุกคน ควรตรวจหาความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด เพื่อป้องกันก่อนที่จะเป็น ด้วยนวัตกรรมที่ครบวงจรและทันสมัยของศูนย์หัวใจโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง จะช่วยให้รู้ว่ามีภาวะหรือแนวโน้มจะเป็นโรคหัวใจหรือไม่ และหากเป็นโรคหัวใจ ก็มีนวัตกรรม แคทแลบ หรือห้องปฏิบัติการเครื่องฉีดสีสวนหลอดเลือดหัวใจ ที่สามารถปรับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยให้การรักษาทำได้ตรงจุด ประกอบกับทีมแพทย์เฉพาะทาง และทีมสหสาขาวิชาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจ ตอกย้ำได้เป็นอย่างดีถึงคุณภาพการดูแลรักษา ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้สามารถบอกได้ว่า เรามีโรคอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ ไม่ต้องรอให้เป็นโรค แล้วถึงมาตรวจ ก่อนเป็นโรคก็สามารถเข้ามาตรวจได้ ซึ่งศูนย์หัวใจโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง มีองค์ความรู้ด้านโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นอย่างดีค่ะ
ครับก็ปัญหาสุขภาพของคนไทยในปัจจุบันนะครับตัวของโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยก็อยู่ในอันดับหนึ่งนะฮะของการเสียชีวิตและการสูญเสียเอ่อเราเรียกว่าอะไรล่ะทุพพลภาพของคนไข้นะครับอันดับสองเนี่ยเป็นโรคมะเร็งนะฮะก็ดังนั้นปัญหาโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยจึงเป็นปัญหาสำคัญที่สุดนะครับของระบบสาธารณสุขในเมืองไทยครับ
ปัจจุบันนี้มีคนสูญเสียจากตรงโรคหัวใจและหลอดเลือดนี่เท่าไหร่คะ
ข้อมูลล่าสุดนะครับของประเทศไทยที่เรามีก็คือปีย้อนหลังไปประมาณสองปีนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคนไทยเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือด ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า คนครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับถ้าดูที่การเจ็บป่วยต้องเข้านอนโรงพยาบาลมีประมาณ สามแสน ครั้งนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนเนี่ยคิดเป็นชั่วโมงนะครับในประเทศไทยมีคนเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดชั่วโมงหนึ่งประมาณ ห้าถึงหก คนนะครับ
สาเหตุที่คนไทยเป็นโรคนี้กันเยอะนี่จากปัจจัยอะไรคะคุณ
ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดมีหลายอย่างนะครับเรื่องของอายุเรื่องของเพศชายการสูบบุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ป้องกันได้นะฮะที่สำคัญนะครับเรื่องของความดันโลหิตสูงการเป็นเบาหวานและไขมันในเลือดสูงพวกนี้ควรจะต้องมีการตรวจเช็คนะครับว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงต่างๆเหล่านี้หรือเปล่านะครับ
กลุ่มผู้ป่วยนี่อายุน้อยลงไหมคะจากที่ข้อมูลตัวเลขอะค่ะ
ปัจจุบันนะครับ <coughs> เรื่องโรคหัวใจเนี่ยเราเจอในคนไข้ที่อายุน้อยลงเรื่อยๆนะครับ อันหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องจากการมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในสภาพสังคมปัจจุบันนะครับ มีความเครียดสูงขึ้น การใช้กำลังกายน้อยลงนะฮะ ก็คือมีเครื่องมืออำนวยความสะดวกเยอะขึ้นนะครับ มีอุปกรณ์อะไรต่างๆให้เราสะดวกสบายเนี่ยมันทำให้ต่างจากในอดีตที่มีการ ที่ต้องเดินอาหารการกินอะไรก็ไม่ได้ดีเหมือนปัจจุบัน พวกนี้นำไปสู่ภาวะไขมันในเลือดสูง ความดันสูง เบาหวานนะครับ ในวัยที่เร็วกว่าในอดีต นั่นนำไปสู่โรคหัวใจในที่สุดครับ
โรคหัวใจที่เป็นเมื่อกี้คุณหมอพูดว่ามีหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยถือว่ามีปริมาณที่เพิ่มขึ้นไหมคะ
คนไข้ที่มีหัวใจวายฉับพลันนะครับ เราคิดว่ามีปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะฮะ ตัวเลขอาจจะไม่ได้ชัดเจนนัก ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะในปัจจุบันเรามีสื่อที่รวดเร็วขึ้นนะครับ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถรู้ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่า โดยตามสถิติแล้วเนี่ยตัวเลขผมคิดว่าดูดูจากประสบการณ์ที่เราเจอคนไข้ที่โรงพยาบาลเราคิดว่าเยอะขึ้นครับแน่นอนนะครับ การป้องกันโรคหัวใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แต่เมื่อมีอาการแล้วสิ่งที่เราทำได้ในปัจจุบัน ก็เริ่มต้นด้วยการวินิจฉัยด้วยความรวดเร็วนะฮะ ในเรื่องของการที่ว่าเป็นโรคหัวใจหรือเปล่านะครับ และเมื่อวินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคหัวใจสิ่งที่เราทำได้ในปัจจุบันก็คือทำการสวนหัวใจนะครับ ทำบอลลูนขยายและใส่ขดลวดขยายเส้นเลือดหัวใจ ซึ่งพวกนี้มันมีวิวัฒนาการในการรักษานะครับ เทคโนโลยีและก็เทคนิคใหม่ๆเนี่ยมีมาตลอดเวลาครับ
ในของศูนย์หัวใจของเรานี่มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือความพร้อมในการรักษาโรคยังไงบ้าง
ศูนย์หัวใจของโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองก็มีความพร้อมนะครับ ในเรื่องของห้องปฏิบัติการสวนหัวใจนะครับ มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่จะเข้ามาทำการสวนหัวใจรักษาให้คนไข้ที่มีภาวะหัวใจวายฉับพลันได้นะครับ หรือว่าในกรณีที่มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก เอ่อ แล้วเราตรวจพบว่าเป็นโรคหัวใจ อันนี้ก็สามารถนัดมาทำการ เอ่อ ทำบอลลูนฉีดสีนะฮะ ดูหลอดเลือดหัวใจทำบอลลูนขยายได้เช่นเดียวกันครับ
เราสามารถสังเกตอาการของเรายังไงบ้างคะว่าเรามีภาวะจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าอะ
การสังเกตอาการทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ก็คือ <coughs> โรคหัวใจในคนทั่วๆไปนะครับ มาได้สองแบบ แบบหนึ่งก็คือมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกเวลาออกแรงนะฮะ งั้นคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยจะรู้ไวกว่าคนอื่นนะครับ ถ้าออกกำลังกายไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ ทำแล้วมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก อันนี้เป็นอาการเตือนนะครับ ในกรณีที่สองก็คือเกิดการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจโดยฉับพลันนะฮะ อันนี้อาจจะเกิดได้ทุกเมื่อทุกเวลาในทุกคนนะครับ วิธีที่จะต้องรู้คือสังเกตอาการถ้ามีอาการเจ็บแน่นหน้าอกรุนแรงนะฮะ โดยเฉพาะหน้าอกทางด้านซ้าย อาจจะมีอาการร้าวไปที่กรามหรือร้าวไปที่แขน มีเหงื่อออกใจสั่นอะไรพวกนี้ ถ้าไม่แน่ใจก็มาตรวจที่โรงพยาบาลครับ ก็จะช่วย ในการดูได้นะครับว่าอาการเหล่านี้เป็นโรคหัวใจหรือเปล่าครับ
คุณหมออยากจะฝากอะไรสำหรับผู้ที่ ป่วยและผู้ที่ยังไม่ป่วยบ้างอะคะ
ในผู้ที่ป่วยนะครับก็อยากจะฝากให้ระมัดระวังนะครับ ลดปัจจัยเสี่ยงที่มีในตัวเองลงให้มากที่สุดนะครับกินยาตามแพทย์สั่งแล้วก็มาตรวจตามแพทย์นัดนะครับในกรณีที่ยังไม่ป่วยก็ขออวยพรให้อย่าอย่าป่วยนะครับอย่ามีโรคหัวใจเลยจะดีที่สุด วิธีที่จะอวยพรบางทีมันอาจจะไม่ช่วยนะฮะ วิธีวิธีที่ปฏิบัติให้ตัวเองได้นะฮะทำทำดีให้ตัวเองได้คือลดปัจจัยเสี่ยงของตัวเองลงนะครับใครสูบบุหรี่ก็เลิกสูบบุหรี่นะครับใครอ้วนก็ลดน้ำหนักลงใครกินมันเยอะๆมีไขมันสูงๆหรือใครตรวจพบว่ามีความดันหรือน้ำตาลสูงพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ครับ
ครับอยากให้คุณหมอครับช่วยพูดความรู้สึกครับที่ ได้ให้ความรู้
ก็จริงๆผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับคือพวกนี้ไม่ไม่ไม่ได้หาง่ายๆนะครับในการที่เราจะมีโอกาสมาสื่อสารกับประชาชนนะฮะในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงต่างๆต่อการเกิดโรคหัวใจย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับการป้องกันโรคเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับและพวกเราทำกันได้นะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเข้ามาเช็คนิดนึงว่าเรามีความเสี่ยงอะไรอยู่กับตัวหรือเปล่านะครับซึ่งทางเราก็สามารถช่วยทุกคนได้นะครับในการตรวจหาปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่มีอยู่ในตัวครับ
อืม
ครับแก๊ปล่ะครับที่ได้รับความรู้ในวันนี้
ก็วันนี้นะคะที่ศูนย์หัวใจนะคะธนบุรีบำรุงเมืองเนี่ยได้ความรู้นะคะเยอะมากแล้วก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นค่ะเพราะว่าตัวเองเนี่ยทำงานเยอะแล้วก็มีภาวะปัจจัยเสี่ยงนะคะแล้วก็ได้มาพูดคุยกับ คุณหมอปรินนะฮะก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ต้องมาตรวจแล้วก็อยากให้คนทางบ้านนะฮะถ้าถ้าเกิดไม่ต้องรู้สึกหรอกค่ะว่ามีภาวะเสี่ยงไหมในช่วงวัยเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยฮะสามารถที่จะมาตรวจได้เพื่อเช็คสภาพร่างกายตัวเองเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความแข็งแรงที่ยั่งยืนนะฮะอย่างน้อยๆก็มาปรึกษาว่าควรจะใช้ชีวิตยังไงในการกินการออกกำลังกายค่ะ รู้สึก โอ่งโถงมาก <laughs> คือโรงพยาบาลคือแบบว่าอยู่ใจกลางเมืองนะฮะแต่ก็รู้สึกแบบว่าข้างในนี่แบบดีมากค่ะบรรยากาศนี่แบบว่าดูแล้วแบบเป็นกันเองเหมือนโรงแรมอ่ะเหมือนโรงแรมเลยค่ะยิ่งขึ้นมาแล้วเจอคุณหมอด้วยนะฮะแล้วก็พนักงานต่างๆเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกสบายใจค่ะก็อยากเชิญชวนนะฮะคุณผู้ชมนะฮะหรือว่าคนที่มีภาวะปัจจัยเสี่ยงนะฮะทางโรคหัวใจนะฮะก็สามารถมาได้ที่ศูนย์หัวใจนะคะธนบุรีบำรุงเมืองนะฮะไม่ไกลด้วยนะฮะใจกลางเมืองแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยปรึกษาก่อนได้นะฮะหรือว่าถ้าเกิด ได้ แพทย์วินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยตัวเองมีภาวะเสี่ยงเนี่ยก็อย่ารอช้าฮะในการที่จะทดลองกับเครื่องมือซึ่งต้องบอกเลยที่นี่เนี่ยทันสมัยแล้วก็ตรวจออกมาเนี่ยเป๊ะมากตัวเองได้ลองมาแล้วมั่นใจเลยค่ะว่าตัวเองจะต้องดูแลชีวิตต่อไปยังไง <laughs> ค่ะ